สวัสดีครับ พี เค ครับ
สวัสดีค่ะ อุชอบพกาค่ะ นี่คือเวลาของรายการคาหนังคาเขาค่ะ
ถึงเวลาแล้วนะครับกับทุกเรื่องราวที่อัดแน่นด้วยเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์นำมาให้คุณผู้ชมทุกสัปดาห์ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องราวที่คุณผู้ชมอาจจะยังติดใจหรือว่าไม่เข้าตานะคะไม่ว่าจะเป็นการกระทำการทำงานของภาครัฐภาคเอกชนหรือว่าบุคคลธรรมดาใครก็ได้ที่คุณผู้ชมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแหม่งแม่งนะ
อืม อืม
มันน่าจะเป็นอันตรายมันน่าจะไม่ถูกต้องนะคะ
ครับ
และมันจะมีความเสียหายไม่ว่ากับตัวคุณเองหรือผู้อื่นคุณสามารถแจ้งเบาะแสแล้วก็บอกเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาในรายการของเราได้ค่ะ
ทีมงานของเรานะครับยังคงรอคอยเรื่องราวต่างๆครับหลายวิธีหลายช่องทางในการติดต่อกับเรานะครับดอกจันสามสามหกศูนย์เก้าสามอย่าลืมนะที่จะส่งเสียงนะมีเวลาแค่สองนาทีนาทีละห้าบาท
อือฮึ
หรือว่าศูนย์ สอง สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สาม หนึ่งนะครับคุยกับทีมงานได้เลย เอส เอ็ม เอส ก็ได้ สี่ หนึ่ง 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 สี่ หก หกอย่าลืมพิมพ์ เค เค มาก่อนกันแล้วกันนะครับ
ค่ะไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เข้ามานะคะ เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือว่าฝากข้อความเสียงหรือแจ้งเรื่องเข้ามาผ่านทาง Facebook Fanpage ของรายการคาหนังคาเขาก็ได้ค่ะ
ครับ
สัปดาห์นี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันด้วยกระแสที่โด่งดังมากในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะและเป็นคำถามว่านี่คือเรื่องจริงหรือลวง
อืม
เรื่องนี้นะคะมีอยู่ว่ามันมีข่าวแก๊สระเบิดอะ
อ่าใช่ใช่
คือแก๊สมันระเบิดที่บ้านใช่ไหมแล้วมันเป็นเรื่องความปลอดภัยก็มีคนที่เขาพูดกันในโซเชียลเน็ตเวิร์กว่ามีคนแอบอ้างเข้าไปตรวจสอบทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่
ครับ อ๋อ
ไปตรวจแก๊สในบ้านของคุณแล้วมันกลายเป็นมิจฉาชีพเอ๊ะหรือว่ามันเป็นเจ้าหน้าที่จริงเอ๊ะหรือว่ามันเป็นโจรเอ๊ะหรือว่ายังไง
อืม
ถามแล้วมึนค่ะจริงหรือลวงคะ
การมีถังแก๊สอยู่ในบ้านก็เหมือนกับการเก็บระเบิดไว้ในครัว ความปลอดภัยของชีวิตเป็นสิ่งสำคัญ มิจฉาชีพจึงใช้ความหวาดกลัวของเราในจุดนี้ มาเป็นกลลวงหลอกล่อ จนเหยื่อหลงเชื่อ สูญเงินราคาแพง ข้อมูลเบาะแสตามเว็บไซต์ต่างๆ มีการแชร์ประสบการณ์เตือนภัยลักษณะนี้ เป็นเครื่องยืนยันว่า มิจฉาชีพหากินถึงถิ่น ยืนกดกริ่งถึงหน้าบ้าน เน้นผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพัง เพราะเชื่อว่าเหยื่อจะเชื่อกลลวงที่วางไว้อย่างง่ายดาย
มาหาใครคะ มาทำอะไรคะ สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่จากอ่าปตท
รูปแบบการหลอกล่อจะใช้วิธีการคล้ายกันโดยการแนะนำตัวว่ามาจากบริษัทแก๊สชื่อดัง จะทำการตรวจสอบคุณภาพของแก๊สหุงต้มในครัวเรือนให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แก๊สตามบ้านบ้านประชาชนนะครับผมเพราะว่าตอนเนี้ยอย่างเมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับมันมีเหตุอ่าระเบิดถังแก๊สระเบิดนะครับทำให้บ้านไฟไหม้สูญเสียกันเยอะ ทางปตทก็เลยส่งผมกับอันนี้ครับผมเจ้าหน้าที่มาเนี่ยครับผมบัตรของผมนะครับนี่ครับผมบัตรประจำตัวของผมถ้าไม่ต้องกลัวนะครับ แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวผมเข้าไปก่อน
เมื่อเหยื่อหลงกลข้อนี้ก็เป็นการต้อนรับโจรเข้าบ้านทันที
ค่ะ อืม เดี๋ยวเช็ค
เดี๋ยวผมให้น้องเขามาเช็คดูนะครับไม่ไม่
ได้ได้ มา อืม
เอาอุปกรณ์มาเช็ค จะได้รู้ว่ามันรั่วตรงไหน
ค่ะอืม
แล้วก็สภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ
มิจฉาชีพจะตรวจดูถังแก๊ส หัววาล์วปรับค่าต่างๆไปสักพัก จากนั้นก็จะบอกกับเจ้าของบ้านว่าพบสิ่งผิดปกติของหัวแก๊ส น่าจะมีการรั่วเกิดขึ้น
น้องเขา
ค่ะ
เช็คให้
ได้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 จะได้ได้
นี่ไงครับ ที่ใช้หัวไม่ไม่ได้ประสิทธิภาพครับผมมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม
เอ๊ะ โอ้ เหรอ แล้วจะทำไงคะเนี่ย
เมื่อเหยื่อเห็นเช่นนี้ก็เกิดอาการกลัว
แล้วจะทำไงคะ
เราจะต้องเปลี่ยนหัวใหม่
ซึ่งก็จะเข้าทางของพวกมิจฉาชีพ
เพราะหัวนี่ไม่ได้มาตรฐานครับผม
อืม
ไม่งั้นไฟจะไหม้บ้านเอาครับถ้าเราไม่เปลี่ยน
อืม
เขาบอกว่าป้าเนี่ย อันนี้มันไม่ตัดนะ หัวแก๊สที่มันไม่ตัดนะ ป้าก็บอกว่าไม่ตัดก็ต้องทำให้มันดีสิป้าก็ว่างั้น เขาบอกป้าเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะ ป้าก็เอามาเปลี่ยนให้
นี่ครับป้า ตัวนี้นะครับ มันจะมีตัววัดนะครับ มีตัววัดมีมาตรฐานเลยครับติดปุ๊บเนี่ยมันจะไม่มีการรั่วแบบที่ที่ป้าเห็นเมื่อกี้ครับผม อ่ะไม่เอาไปติด รั่วมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องเขาเขาเทสให้ดูเลยนะครับป้า
อันนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่คะเนี่ยทั้งหมด่
เอ อตอนเนี้ย
ค่ะ
คือจริงๆมันไม่มีค่าใช้จ่ายมันเป็นช่วงประกันนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวผมอ่ะจะ
อ๋อ
ให้ป้าสำรองจ่ายตรงเนี้ย
อืม
ไปก่อน หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย บาท
เหรออุ้ย
นะครับผม
ทำไมต้องจ่ายต้องหนึ่งหมื่นสี่อุ้ย
อ๋อแต่ป้าไม่ต้องป้าไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพอผมไปทำเรื่องเคลมเบิกของมาเสร็จปุ๊บนะครับเสร็จเดี๋ยวผมจะให้น้องอ่ะเขาเอาเงินเข้ามาให้ป้าภายในวันนี้ครับผม
เหรอ
ครับ
อุ้ยต้องจ่ายด้วย
ใช่ครับผมเพราะว่าอันเนี้ยผมเอาของอ่ะของผมเนี่ยคือเอามาติดตั้งให้ป้าก่อน
อุ้ย
ค่าใช้จ่ายที่ดูจะสูงเป็นพิเศษ แต่ส่วนใหญ่เหยื่อก็ยอมจ่าย เพราะกลลวงข้อต่อไปของมิจฉาชีพ คือการที่บอกว่าเราสามารถเรียกเก็บเงินคืนจากบริษัทได้ ซึ่งมีมูลค่าสูงกว่าที่จ่ายไปแน่นอน จึงทำให้เหยื่อรีบจ่ายโดยไม่รู้สึกเอะใจใดๆ
ไอ้นี่เงินจ้ะเงิน
ขอบคุณครับ ป้าไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ป้าเสียมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเรื่องเคลมเสร็จปุ๊บเนี่ย อ่าอีกไม่เกินสามชั่วโมงครับป้าเดี๋ยวผมจะให้เด็กอ่ะเอาเงินส่วนนี้ที่ป้าเสียไปเนี่ยเอามาคืนให้
จ้ะ จ้ะจ้ะ
อันนี้เป็นใบรับประกันนะครับป้า
จ้ะจ้ะ
อ่า
ลูกค้าแจ้งมาก็คือเป็นลักษณะเซลล์ เซลล์เข้าไป แอบอ้างว่าเป็นตัวแทนจากบริษัทปตท ก็คือก็สร้างความน่าเชื่อถือหน่อย แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนหัวปรับแบบอย่างดีที่สุดอะ คือตัวนี้ปกติราคาตามท้องตลาดมันก็จะต่ำหน่อย ก็ไม่สูงมากขนาดนี้ เขาก็บอกว่าราคานี้ สามพันห้าร้อย บาท ราคา ห้าร้อย บาท คือสามารถเอาตัวเก่า turn ได้ คือโทษนะลูกค้าตรงเนี้ยหมู่บ้านตรงใกล้ๆผมเนี่ย คือจะเป็นหมู่บ้านใหญ่ แล้วก็โดนกันทั้งซอยเลย ก็คือส่วนมากจะเป็นคนแก่เฝ้าบ้าน ก็ จะไปพูดลักษณะแบบว่าทำให้น่ากลัวคือทุกวันนี้มันมีเซลล์เซลล์เซลล์เยอะ แต่ว่าอยากให้ลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามที่ร้านก่อน คือเราจะมีช่างไปดูให้ก่อน เพราะว่า พนักงานส่งแก๊สทุกคนจะผ่านการอบรมจากกรมธุรกิจพลังงานก่อน ทุกคนถึงจะมาส่งแก๊สได้ ก็คือเรื่องความปลอดภัยเรื่อง safety ทุกอย่างจะมีอยู่แล้วคือจะแนะนำลูกค้าสิ่งที่ดีที่สุด ก็คือ ไม่อยากให้มิจฉาชีพทำแบบนี้นี่คือมันหากินกันง่ายเกินไป คือเอาความรู้เท่าไม่ถึงการของ ผู้บริโภคมาข่มขู่อะไรเงี้ย
ใช่ครับผมเพราะว่าอันเนี้ยผมเอาของอ่ะของผมเนี่ยคือเอามาติดตั้งให้ป้าก่อน
อุ๊ย
ผมสบายใจที่จะเอาเงินตรงนี้ไปจ่ายที่บริษัทเองได้ไหมเพื่อเพื่อความสบายใจของ ของคุณของทั้งผมและย่าด้วยดีกว่า
อ่าก็อันนี้แล้วแต่คุณนะครับผมผมผมไม่บังคับ
แต่ก็มีเคสที่เกิดข้อสงสัยในเรื่องของเอกสารจึงเรียกคนในบ้านมาช่วยกันดู ซึ่งเมื่อมองจากลักษณะการทำงานของพนักงาน แสดงออกถึงความไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง จึงพยายามตรวจสอบ จนทำให้แก๊งมิจฉาชีพไม่พอใจ
เงินมันเยอะเนาะ เงินมันเยอะไปอ่ะ
เยอะไปครับแล้ว
อืม
ไม่เป็นไรครับนะ คือถ้าคุณไม่นะครับ ถ้าคุณไม่ไม่ไม่เคลียร์ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวคุณไปทำเรื่องเองแล้วกันถ้าเกิดอะไรขึ้นผมไม่รับผิดชอบนะครับเสร็จยังไหม
ผมไม่เห็นต้องฉีกเลยพี่
เออ
คือผมจะได้ไอ้นี่ไงครับคือผมไม่ต้อง
ทำไมต้อง
ไม่ต้องเก็บหลักฐานตรงนี้ไว้แล้วเพราะว่าคุณไม่ได้ทำสัญญากับผมแล้ว
ทำให้เขาไม่ตกเป็นเหยื่อของ
พฤติกรรมไม่เหมาะ
เออ
มิจฉาชีพโกง
สมอะพี่
ใช่ไม่น่าไว้ใจเลยเนี่ยเออ
เปลี่ยนหัวแก๊สราคาสูงลิ่ว ทีมงานค้นหาความจริงของบริการนี้เมื่อตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จที่ผู้เสียหายต่างแชร์ในอินเทอร์เน็ตก็พบว่าชื่อของพนักงานตรงกันทุกใบเสร็จ จึงทำให้มั่นใจว่าการกระทำเช่นนี้คือแก๊งมิจฉาชีพ
ปตท.นะครับจะไม่ส่งพนักงานไปโดยลำพังเพียงเด็ดขาดจะต้องไปกับผู้นำชุมชนแน่เป็นที่แน่นอนและก็ทุกครั้งนะครับจะไม่มีการคิดค่าใช้จ่าย นะครับไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับและก็อยากฝากเตือนชุมชนนะครับว่าหากมีข้อสงสัยมีกิจกรรมอย่างเงี้ยจริงหรือเปล่าในปตท.มีคนอย่างนี้มาหรือไม่ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะให้โทรศัพท์มาได้ที่เบอร์หนึ่งสามหกห้าซึ่งความจริงแล้วเนี่ยสิ่งที่เราดีไซน์มาหรือออกแบบมาเนี่ยมันรับเพียงพอแล้วนะครับในเรื่องของสายสายที่รับแรงดันมาหรือหัวปรับแรงดันเพื่อให้แรงดันที่เกิดจากถังก๊าซเนี่ยนะครับที่เราอัดไว้แน่นๆมากจากอากาศจนเป็นของเหลวนะครับมันหลายเท่ามากค่อยๆส่งผ่านสายยางส่งแก๊สอันนี้แล้วก็หัวแก๊สอันนี้นะครับอย่างมีประสิทธิภาพแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับก็ในเบื้องต้นจริงๆแล้วนะครับ ชุมชนหรือผู้ใช้เนี่ยสามารถตรวจสอบเบื้องต้นได้เท่านั้นโดยการใช้สายตาในการดูนะครับหรือเอ่ออย่างเช่นขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับถ้า เปลวไฟปกติแล้วเนี่ยครับมันก็จะควรเป็นสีเขียวอมฟ้าแต่ถ้าหากมีเอ่อเรื่องเป็นสีแดงอย่างเงี้ยครับแสดงว่าหัวเตาเนี่ยเริ่มมีสนิมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็แสดงว่ามันอาจจะส่งประสิทธิภาพนะครับหรือหัวเตานั้นเริ่มจะเสื่อมเสื่อมสมรรถภาพลงไปแล้วก็จะทำความสะอาดได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมก็อยากจะ เตือนผู้ใช้ว่า อันนี้มันเป็นสิ่งของอันตรายนะครับจริงๆแล้วถ้าหากมีข้อบกพร่องอะไรเนี่ยอยากจะให้ส่งซ่อมกับผู้ที่เชี่ยวชาญและรู้จริงจริงๆนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านและก็ชีวิตท่าน
สรุปย้ำกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องลวงคือเรื่องไม่จริงนั่นเองไม่มีเจ้าหน้าที่ออกไปทำแบบนี้นะคะ
อืม ครับ คือจะบอกว่ามิจฉาชีพพวกนี้เก่งเนาะสามารถเล่นมายากลให้บอกว่าให้มันไฟลุกออกจากหัวแก๊สได้คือหลายคนเชื่อ
อือฮึ อ่า
และก็หลายเงินเสียเสียเงินกับโชว์ราคาแพงนี้ด้วยแหละครับ
แต่ดิฉันว่าถ้าไฟลุกออกจากหัวแก๊สที่บ้านเรา
ครับ
มันอาจจะไหม้นะ
เออ
หรือไม่ก็มันก็ระเบิดจริงไปเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอันตรายมากค่ะขอย้ำนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงไม่ต้องให้ใครมาทดสอบไม่ต้องให้เข้าบ้านนะคะคุณผู้ชมก็สามารถบอกต่อไปยังเพื่อนๆทุกๆคนเลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็ส่งข้อมูลกันต่อไปเพื่อไม่ให้ใครเป็นเหยื่ออีกค่ะ
ระเบิดครับพี่ อืม ครับ